สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมหากินง่ายครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งว่าผมนะครับ คลิปนี้ขอตั้งชื่อคลิปว่า เก็บเงินในกองทุนนานเท่าไหร่ ถึงจะซื้อรถได้1คัน หน้านี้ผมก็ลอง search ใน Google ว่ามีรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนที่เขากำลังนิยมในปี 2021 ก็มี Nissan March ราคาเริ่มต้น 420,000 Mitsubishi Mirage ราคาเริ่มต้น 470,000 Mitsubishi อ่านถูกไหมเนี่ย อ่านไม่เป็นละ Attrage หรือเปล่า 490,000 Honda Brio 490,000 กว่า Nissan Almera 490,000 ก็ตีว่า 500,000 คือรุ่นยอดฮิต ส่วนใหญ่เป็นพวก Nissan Mitsubishi Honda เอ๊ะ Toyota ไม่ยักติดอันดับ คืออย่างนี้ครับ คือหลายคนเก็บตังไปแล้วก็คิดว่า เอ้ย เมื่อไหร่เราจะได้ใช้ตังค์ เอ๊ะ เก็บไปไม่เห็นมีผลเป็นรูปธรรมในการเก็บเลย ทีนี้เวลาเราเก็บตังค์บางอย่าง ผมถึงเคยบอกไว้ว่า เราควรจะแยกเป็นหมวดหมู่ กองทุนนี้เราเก็บเพื่อการใด กองทุนไหนเราเก็บเพื่อการซื้อรถ ขออภัย <coughs> กองทุนที่เราเก็บเพื่อการซื้อรถเนี่ย สมมุติเราเก็บเดือนละ 5,000 ผมเอา 5,000 เป็นหลักนะ เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้มันจะไม่ค่อยเห็นภาพ เดือนละ 5,000 เราเก็บปีหนึ่ง 12 เดือน 12 คูณ 5,000 ก็ได้เท่ากับ 60,000 เท่ากับเราปีละ 60,000 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองไปคิดเลขให้ดูนะครับ เราจะลองมาดูว่าเราเก็บเงินเดือนละ 5,000 ปีหนึ่งเราก็ได้ 60,000 15 โทษที 12 คูณ 5,000 ได้ 60,000 แหมพูดผิดตลอด 12 คูณ 5,000 ได้ 60,000 เราก็ตั้งต้นในปีแรกเราได้ 60,000 ใช่ไหม เอาคิดแบบบ้านๆเลย ไม่ต้องซับซ้อน แล้วกองทุนเฉลี่ยเนี่ย ไม่ว่าจะยอดกองทุนที่ขึ้นหรือว่าเงินปันผลเฉลี่ยแล้วปีละ 10% ที่นักวิชาการเขาเฉลี่ยให้แต่ละปี อาจจะมีเพิ่มมีลด แต่เฉลี่ยแล้วกองทุนโดยทั่วไปเนี่ยจะได้ผลตอบแทนปีหนึ่งประมาณ 10% เราก็เอา 10% เป็นที่ตั้ง 60,000 แล้วเราก็บวกไปอีก 10% 10% ของ 60,000 ก็คือ 6,000 บวก 6,000 ก็ได้เป็น 66,000 นี่คือปีแรกผ่านไป เราเก็บเดือนละ 5,000 นะ พอปีที่2 ใช่ไหม ปีที่2 เราก็เก็บอีกเท่าไหร่ นี่เราคิดแบบบ้านๆนะ จริงๆมันได้มากกว่านี้ ปีที่2 เราเก็บอีกเดือนละ 5,000 ก็เท่ากับบวก 60,000 ปีที่2 บวก 60,000 ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ ปี2ก็ได้ 126,000 แต่จริงๆดอกเบี้ยมันเดินไปเรื่อยๆมันไอการคิดคำนวณมันจะมากกว่านี้เพราะอันนี้คิดแต่ยอดสิ้นปีแต่จริงๆระหว่างปีมันก็มีการคิดปันผลคิด อะไรไอผลตอบแทนอยู่แล้ว ทีนี้ปีที่2ได้เท่านี้แล้วเราก็บวกไปอีก เท่าไหร่ครับบวกอีก 10% เนี่ย คิดแบบง่ายๆปีที่2นะสิ้นปีเราจะมีเงินไม่ต่ำกว่า 138,600 บาทโดยประมาณนะ แล้วเราก็บวกต่อ บวกปีที่3ปีที่3เราเก็บเดือนละ 5,000 12 เดือนก็เท่ากับเป็นเงิน12 5 66 60,000ใช่ไหมก็บวกไปอีก 60,000 ปีที่3นะ บวก 60,000 60,000 แล้วก็ดอกเบี้ยทบต้นก็บวกไปอีก 10% บวก 10% เท่ากับ 218,460 นี่คือสิ้นปีที่3ขออภัยเสียงไม่ค่อยมี ขออภัยวันนี้ผมไปฉีดวัคซีนมาเลยไม่ค่อยมีเสียง ทะลึ่งมาทำคลิปอีก <laughs> ปีที่3หมดไปแล้ว ปีที่3ยอดเงิน 218,460 พอปีที่4แล้วก็บวกไป ปีที่4บวกอีก 60,000 ใช่ไหมเดือนละ 5,000 12 เดือน 60,000 ปีที่4บวก 60,000 อ่ะ เท่ากับ แล้วก็บวกอีกผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี 10% บวก 10% ได้กับ 306,306 แล้วเราก็บวกปีที่5นี่ผมคงไม่หลงปีนะเนี่ย บวกปีที่5อีกเท่าไหร่ 60,000 เก็บเดือนละ 5,000 12 เดือน 60,000 เท่ากับเท่านี้ แล้วก็บวกอีก 10% เอ๊ะแต่ตอนแรกผมคำนวณได้ 400,000 นะ ถูกแล้ว 400,000 อันนี้คือยอดคร่าวๆที่ หากเราเก็บเงินเดือนละ 5,000 เพื่อซื้อกองทุนใดกองทุนหนึ่ง ไม่ว่าในแอปพลิเคชันใดๆหรือของโบรกเกอร์ใดๆ โดยเฉลี่ยแล้วเราไม่เจาะจงกองทุนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะได้ พอสิ้นปีที่5เนี่ย เราจะได้เงินประมาณ 402,936.6 บาทโดยประมาณนะมีบวกลบ นี่แหละครับก็สรุปเราก็ย้อนกลับไปดูนิสสันอะไรนะ นิสสันมาร์ชใช่ไหม ยอด 402,900 กว่าบาทเราก็สามารถจะซื้อนิสสันมาร์ชได้โดยแทบไม่ต้องดาวเลย จริงๆผมว่าพอดีอ่ะเพราะว่าที่ผมคำนวณมันดอกเบี้ยทบต้นนะปลายปีแต่จริงๆระหว่างปีมันก็ดอกเบี้ยอะไรเงินปันผลหรือว่าอะไรต่างๆมันก็รันอยู่แล้วเพราะนั้นผมว่าพอดีอ่ะเก็บ5ปีได้นิสสันมาร์ชคันหนึ่งเก็บเดือนละ 5,000 ถ้าอยากได้2คันก็เก็บ เดือนละ10,000 บาท ง่ายๆคิดง่ายๆเนี่ย จริงๆมันไม่ได้เป็นเงิน ที่เหลือบ่ากว่าแรงที่ท่านจะเก็บเพียงแต่ว่าเราอ่ะเอาไปใช้อย่างอื่นเราเลยไม่มีเก็บ นี่ เพราะนั้นถ้าเราไม่ซื้อรถเราก็เท่ากับมีเงิน เก็บ 400,000 กว่าบาทใน5ปีแล้วถ้าเราไปลงทุนแล้วมันผลตอบแทนงอกเงยปีละ 10% เราก็ยิ่ง มีเงินเพิ่มขึ้นแล้วเงินก้อนนั้นถ้าเราไปลงทุนให้มันปันผลเราก็ยิ่งได้ปันผลปีละ 10% 10% ของ 400,000 เท่าไหร่ครับลองคิดดู 10% ของ 400,000 ก็ 40,000 นะ 40,000 ลองหาร12 12 3 36 ปีหนึ่ง ไม่ ปันผล ประมาณเดือนละ 3,000 กว่าบาทเฉลี่ยเป็นเดือนเนี่ยคนฉลาดเขาน่าจะต้องทำอย่างเงี้ยนะผมว่านะ ผมอาจจะยังฉลาดไม่พอมั้งเลยแนะนำได้แค่นี้ <laughs> ถ้าใครฉลาดกว่าผมนะแนะนำผมด้วยแล้วกัน <laughs> ก็อันนี้ก็คือที่ตั้งเป้าหมายไว้ส่วนตัวผมเองก็ทุกวันนี้ก็ ยังใช้รถยนต์มือสองของญาติอยู่ เพราะเราก็ไม่ต้องการจะ เอาเงินเก็บเราไปถลุง ถ้าอะไรที่มันยังใช้ได้เราก็ใช้ไป เราไม่ต้องมีทรัพย์สินเงินทองเพื่ออวดคนอื่นเรามีไว้ใช้ แล้วเราก็มีกินเราอยากกินอะไรเราได้กิน เราไม่ต้องโออาไม่ต้องแสดงภาพให้คนอื่นเห็นว่าเราร่ำรวยแต่เรามีเงินใช้ไม่ขาดมือครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ ปั้นน้ำเป็นตัวคุณปั้นคุณให้ทำเป็นแก้ไขสิ่งจำเป็นในชีวิตครับ สวัสดีครับ